มา
ไม่รอดแน่
ฮิวมิด้าความบันเทิงบอสหนังหมาครับ เจออีกครั้งแล้วนะบอสหนังหมา
ไม่ได้เอาชุบหมูก็ด้วยบันเทิงละ
เอาตัวที่มันวิ่งไวๆอ่ะมามี เพราะว่าไอ้นี่ อยู่นิ่ง
ไม่มี
ปืนมามีอ่ะ
มาหยิบตัวแทงมา มาละ โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห โอเคมันตัวกาเดโกะขาดทัน
มาละ
โอ้โหกาเดโกะแม่งเล่นยัดข้างในเลย
โอ้ย อายุมา
พายุมา ไอ้เชี่ย มันมาแล้วมันมี
ไปทับมา
มันมาแล้ว ก่อนหนังหมามาแล้วตีที่นี่ก่อน
โอ้โหโอ้โดนทุกดอก
มาไป
มา มานี่ยืนเลย
ได้แล้ว เฮ้ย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 อันนี้เลย
โอ้โห มายืนล้มอยู่อะ เนโกะน่าจะเอาอยู่อย่างนั้นตัวนี้
ตัวอะไรวะอ๋อน้ำแข็ง
จะตายแล้วนี่
ได้ลุมๆกันเอ้า เฮ้ยเฮียแล้วอู้เกือบไม่รอด ตอนที่เราไม่ตายเว้ย
แตกอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะมีดาบใหญ่สายยืนกาดด้วย
กดหาคนไปตี ลองแล้ว ก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะอันนั้นนะสายยืนกาด ดาบใหญ่อะนะ
มันต้องเล่นแบบใส่กาดจริงๆอะเลย
ใช่มันต้องการ์ดหนาๆด้วยรีการ์ดไวด้วยนะเพราะว่า ไอเปอร์เซ็นต์การ์ดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แค่50เอง
ก็ต้องทำชุดหนาไง ชุดจัดหนักอะชุดหนักอะเอาได้
ต้องชุดหนักเลยอะเพราะว่าถ้าไม่ใช่ชุดหนักมันจะยกการ์ดไม่ได้
ไม่เดี๋ยวกาแตกกาแตกแล้วมันอย่างน้อยอะถ้ากาไม่แตกอะมันรีได้อะ
มันยกการ์ดไม่ได้เลย
ก็นั่นแหละ
ถ้าเป็นชุดเบาหรืออันนี้นะ
ได้ถ้ากาดต้องกาดไม่แตกแบบนี้ต้องกาดไม่แตกเวลาเรากาดอะต้องกาดไม่แตกเท่านั้นถ้ากาดเราแตกเมื่อไหร่อะรอยาวๆเลยรอคูลดาวน์กาด
ถ้าถือดาบใหญ่อะ เออ
เพราะผมไปอ่านข้อมูลรายละเอียดมันมาแล้ว ว่ามันทำงานประมาณนี้แหละ
อ๋อ นารุโฮโด มันเล็งมาอีกอะ โอ้โห พักเลยนะ
แหมมึงอยู่ข้างในแล้วกูจะตีมึงอย่างไร แล้วลูกน้องมันจะเกิดละ มีคนยืนรอ
ยืนรับอย่างสงบสุข ไม่มาอีก เอาอีกอะ คำถามคืออาจยัง
อัดแล้ว นี่ผมเช็คแล้วอัดเรียบร้อยแล้ว
ในนามของพระผู้เป็นเจ้า เอาไปปรับ ฮิตเดียวคือจบเลยนะ มามามา แต่โดน damage ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจไล่ปั๊ม
เจ้า
โอ้เร็วอยู่นะ
โอ้โหมาแล้วตั้ง3 คน
supporter อันดับหนึ่ง
ลุยต่อ
ไม่นะค่าเซเลตี้ของฉันจะพึ่ง อยู่ให้จบไลฟ์เคจังก่อน
อีกแค่40อีกแค่20 นาทีเอง
เปิดมาก็โดนคำสาปเลยยอด
จริงๆฟานต้องมี antidote นะแต่ว่า skill ไม่พอ up แล้วก็ตังค์ไม่พอ up ด้วย
ไอโกโดนใบ เคลียร์โดนไปเลยฮะ
ว่าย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 มันจะปล่อยบอลรัวๆใส่
ไม่ได้พอ
มามิตั้งการ์ด
เนี่ย มาตั้งการไปตั้งนานแล้วโอ้โหติดอะไรเยอะแยะ
นั่นแหละถ้าไม่ตั้ง ถ้าไม่กดการ์ดแล้วก็ตาย
เกียรไปแล้วไป
เมื่อกี้เนี่ย แม่งบังคับให้การ์ดอะบอสหาอะไร
แต่ตัว support เลือดเยอะมาคือยืนสบายนะตาย
สบายไหมล่ะมามิ ไปสบายเลยมามิ
ไม่แต่ตัวนี้ตัวชุบ กำลังไล่ล้างสถานะให้ เนโกะ
โอ้ยดีนะโคตาติโกะตันให้ทัน เฮียแล้วโอ้โห แม่งปล่อยเซตุกะเทชูใส่ตอนจังหวะมันชาร์จ ยูเนียนพอดี
ยังจ่ายเขานะฮะ
ตายแล้วเนี่ย มันเอาแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้มัน
เฮ้ยเอ้ยตันทันเว้ย <laughs> นึกว่าตันไม่ทันตันไม่ทันมันก็จะแบบ